ดวงวิญญาณ ให้คง ดวงวิญญาณนางสาวตาติตา การบรรจงนายอภินนท์การบรรจงนายณัฐวุฒิศรีคำผู้เพิ่นหมดมอดมวยกะวางเพิ่งจะเพิ่งเฮา ในตอนนั้นนะคงเสียอุอกอังเอา บ่ยังจะตายผ่าเดิ
มาคิดฮอดเด้นอมาคิดถึงเด้นอ
ม น้อ
มารับบุญรับกุศลนำกันเด้อดวงวิญญาณเด้อ
ง เอาเตียก็จะ แล้วเปลี่ยนลาลีกนี่บ่มี ใจ ซาเลอ ไว้ต้องเจอพอ บ่วันใด ก็มือ เจอเขากับจะต้องพอนะว่ามีแล้วพอ ที่เปิน นะนางสาวตาติดนากันบรรจงเอ้ย ในอภิธานการบรรจงเอ้ย นายณัฐวุฒิศรีธรรมเอ้ย อันตอนนั้นนะคงสิอุกอังเอา มาอยากจะตายป่าเดิม
มาเด้อมารับบุญรับกุศลเด้อ
โอ้ยแต่ก็จำเกินเป็นละอะไรที่ บ่มี ใน ซาเลไว้ต้องเจอพอมาวันใดก็เริ่ม เทเอากันจะต้องพอมามีแนวผู้สิเฟือนนะไปบ่กลับละบ่เฟือนนะคนบ่เตือนเรียนการเสียสงสารเรียน
มาเด้อมารับบุญรับกุศลเด้อดวงวิญญาณเด้อ
อยู่ วันในจ้องเออบาง คือมือนี้ญาติพี่น้องกำลังสร้าง มาเตือนแก่ ตวันธรณี ที่ผ่านพยานไทยจงซอยหา จากวัดสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ดวงวิญญาณ นางสาวตติตากับมันจงนาน นะ นายอาภินันการบรรจงนาน นายนาถวุฒิสีเกินนานนะโย ทางในกะเลว ยาโอ้ยแม่นเสีย อยู่ฟ้า ฟ้ากะตามถอดจงไขว้มอง นะคือมือนี้อยากพี่น้องกำลังวางกระใจกว้างให้เจ้ามาลองลามส่วนกุศลดอกทั้งขาย ชีวิต เดียว
คิดเห็นแน่ คิดหอดแน่มาเด้
คิดเห็นเขาตั้งแต่เกีย
อ
ตอนเจ้าอยู่ ยังเป็นคนเคยอาศัยใส่เพื่อนบางเพิงอิงกับความมวยตอนโน้เจ้ายังอยู่ น้ำด้วย การงานบ่กันก่อมาคิดหอดเย็นโน
คิดหอดเด้ มาเด้อมารับบุญรับกุศล
เคยยินข่าวนอกความเปิงเคยกินปลา ความกลางแต่เขากินดอกก่อนลาง การคิดไป คิดมาหัวใจยากพี่น้อง มันจุกันสั่งมัง นอกเนียนอ่างในสวนการเลี้ยง นะมามี วันเสียงการสวัสดิ์ไทยสลายลาง นางสาวตะกินมา ในอภิเน นายนาถบุตรเอ้ยเวียนกินยานโนเจ้าข้างนะยอดทั้งในกระตำสา เกิน มา เนื้
มาเด้
อ
อ มารับบุญรับกุศลเด้อ มาเด้อมารับบุญรับกุศลเด้อดวงวิญญาณเด้อ
โอ้ยมาบ่เห็นรูปร่างอันพงพองกะบ่ตี เอาละในตอนนี้ดวงวิญญาณกำลังพายไหลลงเบิ่งจนหอดที่การผลิตความบุญแล้วเสียลาเจ้าบัดเท้าคืนนะเอาละในตอนนี้ความเอาบอนอวสานขอที่ทรงดวงวิญญาณนั่งสาวปฏิดา ในอาพีนั้นในนาทาวดให้เพื่อนเอา กันตรงกาบเดียวเต่าคืนสวรรค์ฟ้า